ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งช่างใหญ่ครับ เพิ่นพาซ่อมวาล์วถุงลมนะครับ วิธีการปรับตั้งถุงลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วควบคุมถุงลมให้มันสูงมันต่ำนะครับ เป็นตัวปรับสมดุลถุงลมนะครับ เวลาขึ้นที่สูง หรือว่าลูกระนาด หรือว่าอิหยังก็ มันก็จะ ตัวนี้ก็จะยกขึ้น จะมีก้านตัวหนึ่งเฮ็ดให้ลมมันโบอากาศออกนะครับ ก็โบออกจากถุงลม บ่ให้ถุงลมทำงานหนักนะครับ ก็ถือว่าเป็น วาล์วมันอยู่หม่องใดปะ อยู่ข้างหน้านี่เนาะ อยู่หน้าเพลาบ่ ตอนนี้ถุงลมยังแวบอยู่ครับ ยังแวบ สุด สุด เห็นตะปูอยู่บ่พี่ อยู่ขอบนอก
น็อตนะ
ฮะ
บ่แม่นตะปู น็อต
บ่ อยู่ตรงใด อยู่ข้างใต้ อยู่ข้างนอก เออ นี่ นี่ นี่ได้ตื่นเช้ามาแปะแดด ฮะ ได้ก็ โอ้ ยาสูบ แนมบ่เห็น โอ้ ป๋ายังบ่ได้ใส่สายบ่
ฮะ
ใส่สายแล้วบ่
ใส่สายแล้ว เดี๋ยวสายออก ปรับใหม่
ฮะ
ไปปรับลงใหม่
ปรับตัวใด
ปรับตัวนี้ล่ะ ผมตัวนี้เขา ตัวสายล็อก
ป๋าสูดเสานี่เลย
ฮะ
ป๋ายกเสานี่เลย
มันยกแล้วแต่มันนั่นแหละ
มันบ่ขึ้นบ่
มันบ่ขึ้นจริง
บ้า ป๋าใส่ผิดอันบ่
อ๋อ
คือสิบ่ขึ้น
ติดนี่ ติดเสานี่แหละ
ฮะ
ติดเสา มันปรับบ่ได้
ติดเสาแบบใด
ติดสาค้ำนี่แหละ ผมเริ่มหมุนเข้าไปก่อน เอ้ย
แบบใดปะ
เอาครับ
รูดขึ้นรูดลงได้อยู่บ่ เออ นี่ สูบลงขึ้นแล้ว สูบขึ้นแล้วครับ สูบลงไปแล้ว ยกแล้ว โอ้ สูงหลายๆ ระวังระเบิดเด้อปะ <laughs> ทั้งถุงลมระเบิดเด้อ สูงเกินแล้ว โอ้ เกินแล้ว เอาลงอีก เอาลงแล้วหยุดไว้จังหน่อย มันสิ เอาลงแล้วหยุดไว้จังหน่อย มันสิไหลลงเรื่อยนะ หยุดไว้ก่อนปะ มันเกินเลยเด้อนี่ ขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้น เอาขึ้นไหม มันลงเรื่อยเด้นี่ ดึงขึ้นอีก ขึ้นอีก ขึ้นอีก ต่ำโพด ขึ้นอีก ขึ้นอีก อีก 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 อีกปะ
ให้ เอาระดับน้ำมาวัด
ฮะ
เอาระดับน้ำมาตั้งวัดเลย
ระดับน้ำตั้งใส่
ตั้งหาง
จับบ่ได้ดอก หางมันเชิดอยู่แล้ว มันต้องไปเบิ่ง มันต้องเบิ่งแป้นพร้อม ตอนใส่น้ำมันเมื่อปะตักตั้งไปเรื่อย ขึ้นอีกหน่อย ปะลงต่ำโพดนี่ เวลาบรรทุกหนักมันก็
ตามมาดิ
ฮะ อีก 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 ให้มันเลยขอบอันนี้ขึ้นไปหน่อยนึง
เอาตลับเมตรมาวัดนั่นดู ได้ 90 ได้ 86
ตลับเมตรบ่
ตลับเมตรอยู่หน้ารถผม มาใส่ข้างเลย
ฮะ ข้ามช่วงไหน ข้ามช่วงไหน
ไอ้ตรงนี้
ตรงนี้บ่ 85 เซนบ่ แม่นบ่ล่ะ 82 โอ้ 85 85 มันยังสูง มันสูงเติบเด้นี่
82 บ่
เขาก็ได้ 81
ฮะ
81 ขึ้นอีก ขึ้นอีก อีก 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 อีกหลาย
จะได้ 86
ฮะ
86
ขึ้นอีก ขึ้นอีก อีก หยุดก่อน อีกหน่อยหนึ่ง พอ พอ นี่แหละ 86 ส่ำนี่ เออ พอดี เวลาป๋าใส่น้ำมันเข้าไปปุ๊บ มันสิยืดขึ้นสูงอีกเด้บัดนี้
แต่ว่าได้
อันนี้ 87 นี่นะ
เออ เดี๋ยว
87 เลยเด้นี่ ช่างยาง
มันเล่นไป มันขึ้นบ่ได้เนี่ย มันล็อกไปเลย
การตั้งถุงลม วาล์วตัวนี้ก็ ราคาก็ประมาณเกือบๆ หมื่นนะครับ 7-8 พัน แพง อันนี้ก็ขับเองซ่อมเองคือเก่าครับ อยู่ สปป. ลาวครับ อันนี้นอนค้างเมื่อคืนนี้ครับ รถเจ้าของตื่นเช้ามาพุ่น
อ๋อ มันเหยียบคอมัน
พ่อน็อตอยู่ในล้อ
เออ มันเหยียบคอมันสิโคตรออกแล้วอ่ะ อ๋อ เปิดบ่ได้เรื่อง อีฉันด่าแล้ว
ครับผม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ก็บ่ได้เข้าไปหมดให้เบิ่งนะครับ กับการปรับตั้งถุงลมครับ เอาป๋าคือเอาลงอีกเว้ย คือเอาลง ปรับตั้งถุงลมครับ ล่าง ส่งลงช่วงล่างครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ